สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมอยู่ที่ลานจอดรถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ แอมเห็นนะคะรถมีเยอะแยะเลยค่ะ คือประเทศเราก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ มีนักท่องเที่ยวเข้าเข้าออกออกมาแล้วค่ะ ส่วนวันนี้ก็เป็นวันที่แอมจะส่งแฟนกลับฝรั่งเศสก่อนนะคะ เราก็ลากกระเป๋าเพื่อที่จะไปขึ้นลิฟต์ค่ะ เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยจะไม่ได้ตรงกับที่ทางเข้า terminal นะคะ เราก็ต้องกดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นห้าเพื่อที่จะเจอทางเชื่อมค่ะ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ แต่ว่าขี้เกียจวนรถขึ้นไปที่ชั้นห้าค่ะ เราก็กดลิฟต์ไปที่ชั้นห้านะคะ ก็จะเจอสะพานเชื่อมค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอนะคะทางที่จะเข้าไป terminal ค่ะ เขาก็จะมีบริการ Lady Parking ด้วยนะคะ อยู่ที่ชั้นสามค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะ แล้วก็ลากกระเป๋าเข้าไปนะคะ จนเจอ terminal ค่ะ และเราก็ต้องขึ้นไปที่ชั้นสี่นะคะ ก็คือผู้โดยสารขาออก ก็คือออกจากประเทศไทยนะคะ ผู้โดยสารขาเข้าก็คือเข้ามาในประเทศไทยค่ะ เมื่อมาถึงเราก็ต้องดูมอนิเตอร์นะคะว่าสายการบินของเรานะคะ อยู่ที่เคาน์เตอร์ตัวอักษรเบอร์อะไรค่ะ วันนี้แฟนแอมก็ใช้การบินไทยนะคะ อยู่ที่เคาน์เตอร์ เอช แอนด์ เจ ค่ะ เราก็ไปต่อคิวกันเลยค่ะ คิวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติค่ะ ก็น่าดีใจนะคะที่มันกำลังจะกลับมาดีขึ้นแล้วค่ะ เดือนนี้เดือนเมษายนนะคะ ก็กำลังดีขึ้นค่ะ เจ้ายักษ์ตัวนั้นนะคะ คนก็ชอบมาถ่ายรูปคู่นะคะ เราก็รอคิวนะคะ รอนิดหน่อยเองค่ะ ก็ถึงเวลาที่เราได้คิวของเราแล้วค่ะ เราก็ลากกระเป๋านะคะ พร้อมเตรียมเอ่อพาสปอร์ตนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ แล้วก็ที่เราแบบ booking สายการบินมานะคะ ทุกวันนี้มันจะเป็นออนไลน์หมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากระเป๋าไปชั่งนะคะ ตอนนี้การบินไทยให้ ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ชั้นประหยัดนะคะ กระเป๋าแฟนแอมก็คือรวมใบเล็กด้วยมันจะ ยี่สิบแปด ก็เลยเอาใบเล็กเนี่ยขึ้นเป็น cabin baggage ไปค่ะ เจ้าหน้าที่ขอ location form นะคะ เพราะว่าไปฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องใช้ฟอร์มนี้ในตอนเข้าค่ะ นี่นะคะมันก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ได้ boarding pass ค่ะ ลืมบอกไปนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะขอดูหลักฐานที่เราฉีดวัคซีนด้วยนะคะ เราต้องดูที่ปลายทางนะคะว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะคะ ฝรั่งเศสเขาก็แค่ต้องการหลักฐานการฉีดวัคซีนค่ะ ไม่ต้องมี เอ ที เค ตรวจโควิดนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราหิวนะคะ เราจะต้องแวะเซเว่นก่อนนะคะ เพื่อที่จะซื้ออะไรรองท้อง ถ้าเราขี้เกียจไปที่ร้านอาหารนะคะ ที่เซเว่นที่สาขาสุวรรณภูมินี้นะคะ ก็จะมีของเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ มีเค้กโบราณด้วยค่ะ แฟนแอมก็ได้นะคะ เออชาคอมบูชา แล้วก็ข้าวปั้นค่ะ ทานรองท้องนิดหน่อยนะคะ นี่ก็คือสีหน้าของคนที่กำลังจะเดินทางค่ะ ส่วนแอมก็ได้น้ำกระชายขาวนะคะ ก็สดชื่นดีค่ะ อันนี้แอมบอกทางลับให้นะคะ ถ้าเรามาที่โร W เนี่ยนะคะ เราจะเจอลอสันค่ะ ลอสันสาขานี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่แบบสุดทางของ airport เลยค่ะ สาขานี้เนี่ยก็จะมีของกินเยอะมากๆค่ะ มีทั้งของฝากนะคะ สมมติลืมซื้อนะคะ ก็มาซื้อที่นี่ได้ แล้วก็จะมีกระเป๋านะคะ หรือว่าแม้กระทั่งรองเท้าแตะยังมีเลยค่ะ ราคานะคะก็ หนึ่งร้อยหก บาทค่ะ ก็ไม่ถูกไม่แพงนะคะ ส่วนขนมเนี่ยจะเยอะมากนะคะ จะเยอะกว่าสาขาทั่วไปค่ะ อย่างเครปเย็นเนี่ยนะคะ แอมก็จะไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะคะ รสก็จะมีรสชาติครบเลยค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็ก็จะมีเป็นแบบแปลกๆนะคะ ที่เราไม่ค่อยเห็นค่ะโดนัทไส้ครีมนี้น่ากินมากเลยนะคะ มีเอแคลร์นะคะ แล้วก็จะมีเค้กต่างๆค่ะนี่ค่ะหยิบมาให้ดูนะคะว่าน่ากินมากเลยค่ะ ครีมดูแบบนุ่มนิ่มมากนะคะ ส่วนข้าวปั้นลอสันนะคะ ก็จะดูสดดูใหม่ดูเหมือนแบบพรีเมียมมากกว่านะคะ คือเขาก็ดูแบบมีไส้ต่างๆที่เราไม่สามารถจะเจอได้ปกตินะคะ แอมก็ได้ลองซื้อมาอันนึงค่ะ ในส่วนแซนด์วิชนะคะ ก็จะดูแบบสดใหม่นะคะ ดูแบบทำวันต่อวันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไส้ก็คือไส้แปลกๆดีนะคะ แอมจะชอบลอสันค่ะ เพราะว่ามันจะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีเหมือนแบบไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีโอเด้งด้วยค่ะ ร้อนๆนะคะ ก่อนเดินทางมากินสักชามก็โอเคนะ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์นะคะ เหมือนของที่แบบปรุงสุกแล้วนะคะ ให้ทานเวลาเราแบบขี้เกียจทำอะไรเงี้ยนะคะ ก็มาซื้อตรงนี้ได้ค่ะ ขอนำเสนอนะคะ ถ้าใครชอบขนมปังนะคะ คือเยอะมากค่ะ คือแบบมีหลายไส้หลายรสเลยค่ะ วันนี้นะคะ แอมก็ซื้อมานิดหน่อยนะคะ เอาไว้แบบรองท้องอะไรแบบนี้ค่ะ และแล้วเราก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางแล้วค่ะ เราต้องเตรียมพาสปอร์ตกับ boarding pass ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เช็คดูว่าเราเป็นผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่องจริงๆค่ะ
She left her home to find where she belongs. Her mother's scared to leave her all alone. But she got time and she knows what to figure out. This ain't in a dream.